เอาชิวๆชิวๆเนาะนอนเว้น
สิบอกเด้อสิบอก
<laughs>
อยากหัว
โอ้ยหัว
ขายของขาย
เอาเอาเอาพี่เซนพี่เซนนะขายของ
ขายของ
เออ
บ่ตอนเราขายของอะไรนะ
เออ อันนี้ก็พาคุณนายมาทงนานะครับก็สิประมาณนี้ <laughs> มานอนเว้นเออ
เออ โอ้
เออมาทงนาเลยครับ
ขายเขาเออมาถึง
อืมมาทงนา
ปลามาหน้าบ่
อืมพามานา
อยู่แต่บ้านอยู่ในเมือง
พาทงนานะ อยู่แต่ในเมืองนะครับ มาทงนา คุณนายก็สิมานอนเว้นจังซี่นะมานาก็สิประมาณนี้แหละครับ <laughs> มานอน มานาก็สิมานอนอยู่อู่จังซี่แหละ <laughs> ก็สิบ่เฮ็ดเวียกหยังดอกก็สินั่งอยู่นั่งอยู่จังซี่นะ
แม่ก็ลูกก็บอกเพียงแม่ก็ลูกลูกก็งามที่สุดในโลกก็เว้าไปติล่ะ
<laughs> ก็สินอน <laughs>
บอกใจ
มามาบ่แม่นมาหยังดอกมาซ้อมเบิ่งเขาว่าเขามันถอกแล้วไปนี่เออเขามันถอกกัน <laughs> อ๋อ
ลูกก็งามที่สุดในโลกเลย
เอ่อกุมภานะครับ เดือนกุมภาเขาถอกนะครับ <laughs> มาตรงหน้ามันก็สิมีผ้าขาวม้าครับ ประมาณนี้แหละ
มันก็ไปขายของก็มาเบิ่งตรงหน้าว่ากิจการหลาย
<laughs> มาตรงนะ
จักร้านขายของซ้ำจักมาเฮ็ดนั่น
เที่ยว
<laughs>
ขายของเก่า หน้าตาเจ้าก็เก็บของเก่าขาย
อืม นี่แหละครับผลงานมานาก็สิประมาณนี้แหละครับ
มีสวนมะกรูดนำเนาะ
ก็สิ มา
ให้ลูกสาวไปเก็บมะกรูด
มาก็สิอยู่อู่สิแหละครับนี่ก็สิลงบ่ไปเฮ็ดเวียกหยัง <laughs> ก็สินั่งอยู่อู่สิแหละก็นอนกินอิ่มแล้วก็สินอนเว้น <laughs>
วันนี้กินน้ำจักขวด
โอ้พี่เด้อ ก็สิลงมาหาปลาพี่เด้อผู้บ่าวก็ได้ อืม โอ้